ค่ะในส่วนของ EP นี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงการ setting เครื่องนะคะ เราก็สามารถเข้ามาที่เมนูตรงนี้ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ
ของ
จากนั้นนะคะเลื่อนลงมานะคะ จนกว่าจะเจอคำว่า Local Setting นะคะ เมนูนี้ก็เหมือนแบบ setting มือถือเลย จากนั้นกดปุ่มตกลงค่ะ เข้ามานะคะ เมนูแรกนะคะ ชื่อว่า Prompt Tone นะคะ เมนูนี้น่าจะสำหรับเปิดปิดปุ่มเสียง PTT นะคะ ตัวอย่างเนี่ยอันนี้กด on อยู่ใช่ไหมคะ เวลาเรากดปุ่มอย่างเงี้ยมันก็จะมีเสียงปิ๊บอย่างงี้ขึ้นมา แต่ถ้าสมมติเราไม่ชอบเสียงปิ๊บเนี่ยเราสามารถกดปิดได้ เนี่ย ตอนนี้เวลากดปุ่มเสียง PTT มันก็จะเงียบแล้วนะคะทุกคน จากนั้นนะคะเราก็มาดูเมนูที่ 2 กันค่ะ เมนูที่ 2 นะคะ อันตัว BL time เนี่ย BL time นะคะ จะหมายถึงเวลาดับหน้าจอ อย่างอันเนี้ยเราตั้งไว้ที่ 20 วินาที แต่เราสามารถเลือกได้มากจะเป็น 30 ก็ได้ 15 20 30 นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นเมนู KB Lock นะคะ ก็จะเป็นเปิดปิดล็อกหน้าจอนั่นเองค่ะ ถ้าต้องการให้มันล็อกหน้าจออัตโนมัติเนี่ยเราก็สามารถกด on ได้เลย หรือว่าถ้าใครไม่ชอบให้มันล็อกเองก็ปิดไว้นะคะ ค่ะมาต่อที่เมนูที่ 3 นะคะ จะเป็น Net Mode นะคะ เมนูนี้นะคะก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะให้เน็ตอ่ะมันเปิดเป็น 4G ตลอดเวลา หรือว่าจะเป็น auto ก็ได้ ต่อมานะคะ ไปที่เมนูที่ 4 กันเลย เมนูที่ 4 เนี่ยจะเป็นเมนู reset นะคะสำหรับใครที่แบบตั้งค่าแบบเรารู้สึกไม่ชอบอยากจะ reset เหมือนการ reset โรงงานเลยค่ะ ทุกคนก็จะเป็นเครื่องดั้งเดิมนะคะ เราสามารถมาเลือกได้ที่เมนูที่ 4 ได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เมนูที่ 5 เป็น FW Update นะคะ เวลาที่เครื่องมีการอัปเดตอะไรใหม่ๆเนี่ย เราก็สามารถมากดที่ FW Update ได้นะคะ ที่เมนูนี้ได้เลย ในส่วนของเมนูที่ 6 นะคะ ก็จะเป็น TX Gain Level นะคะ จะเป็นการปรับระยะเสียง ยิ่งค่าเยอะนะคะ noise ก็จะยิ่งเยอะ อย่างเช่นเนี่ยเราเลือกบวก3 level ไว้ใช่ไหมคะ ปากเราสามารถอยู่ห่างจากตัวเครื่องได้เยอะ เสียงมันจะเก็บหมดเลย แต่ว่าค่า noise ก็จะเยอะ แต่ถ้าเรายิ่งเลือกลบเยอะๆเนี่ย เวลาเราคุยเนี่ยเสียงน้อยมันก็จะน้อยนะคะ แต่ว่าเวลาคุยเนี่ยปากมันจะต้องใกล้กับตัวเครื่องมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะเมนู Time Zone นะคะ ก็จะเป็นเมนูตั้งเวลาทั่วไปค่ะทุกคน แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็นโหมดซิมการ์ดนะคะ ซิมการ์ดเนี่ยเราสามารถปรับได้ว่าเราจะเอาซิม1ซิม2นะคะ แต่ว่าอันนี้เราก็เลือกโหมด automatic ไว้ โหมด automatic ก็คือมันจะปรับตามสัญญาณของพื้นที่ที่เราอยู่เลย ถ้าที่ไหนพื้นที่นั้นสัญญาณดีกว่ามันก็จะเลือกซิมนั้นให้ค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้เขารองรับ2ซิมทุกคนดีมากๆ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวเครื่องค่ะทุกคน นี่ว่าตัวเครื่องเป็นเวอร์ชันอะไรนะคะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับการตั้งค่าทั่วไปของ Fujitel รุ่น T88 ค่ะ